มามีจะให้เล่นเกมแอบไข่ในบริเวณบ้าน พลางๆนิดนึง อะไรในสนามหญ้า ไม่ใช่ในตัวมามีสิ
Ricky Rina two R Channel คลิกไลค์ คลิกแชร์ and subscribe please และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ricky rina ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ถืออะไรกันอยู่คะ
เล่นเกมหาไข่
ถืออะไรอยู่
ถือตะกร้า
อ่า ถือไข่เซอร์ไพรส์แล้วก็จะมีถังนะคะ
แล้วก็ถัง แล้วก็แบบนี้จะแอบไข่สะพ้าย
มามีจะให้เล่นเกมแอบไข่ในบริเวณบ้าน ในบริเวณสนามหญ้า
ทั้งหมดสามสิบแปดตัวใช่ไหม
ทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ใบลูกไข่เขาเรียกเป็นใบ ไม่ใช่เป็นใบหรือเป็นลูก
เป็นฟอง
อ่า นั่นแหละไข่เซอร์ไพรส์ อ่า งั้นเดี๋ยวมามีขอเวลาซ่อนไข่ก่อน อ่า เสร็จเรียบร้อยให้เด็กๆเข้าไปในบ้าน อืม แล้วถ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเรียกออกมานะคะ ทำ challenge ไหม ทำไหม อ่า ใครชนะ ใครหาได้เยอะกว่า ทั้งหมดมี ยี่สิบแปด ต้องหาให้ครบนะ อ่า ใครได้
ใครได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะ
ชนะแล้วก็ได้รางวัลอะไร
อ่า นั้นขอถังไข่ค่ะ
นี่ครับ
ถังไข่ ถังไข่ลูก โอเค ทั้งหมดยี่สิบแปดใบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซ่อนกัน อ่ะ เด็กๆเข้าไปรอข้างในเลยค่ะ
ไปลิกกี้มา
ห้ามแอบดูด้วยนะ ใบที่หนึ่ง สอง อ่ะ ตรงนี้สองใบแล้วกัน มาซ่อนกันต่อเลยนะคะ พลางๆนิดนึง อ่า ตอนนี้ปัญหาคือลูกใหญ่ เดี๋ยวเรามาแอบลูกใหญ่ให้มันมิดชิด ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ทั้งหมด ยี่สิบแปด ลูกบริเวณสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ อ่า ตรงนู้นเราจะไม่เข้าไปเพราะว่าหญ้ามันเริ่มสูงแล้ว ไปเรียกเด็กๆออกมาก่อนนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้หม่ามีแอบไข่ให้เราเสร็จแล้ว
อ่าเราซ่อนไข่ มามีซ่อนไข่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ลูกแล้ว ต้องพยายามหาให้ครบนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปดลูก
โอเค
พร้อมหรือยังคะ
yes
อ่า พร้อมแล้ว ลุยเลยค่ะ อะไรในสนามหญ้า ไม่ใช่ในตัวมามีสิ ใครจะได้เยอะกว่ากัน
Yes.
ไม่มีใครเห็นตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย อ่า ลองนับซิครบ ยี่สิบแปด หรือยัง สิบสี่กับสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบหกสิบเอ็ด สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อ้าวหายไปไหนอีกสามอันน่ะแสดงว่าไม่ครบ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามอัน
อีกสามอันอ่ะไปหาไปเร็วช่วยกันหา
ช่วยกันหา เย้
อ้าว วู้ขาดอีกกี่อัน
สอง
อ้าวไปไปนับ
Yes ลิกิเจอทั้งสองอันสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่
อ้าวเท่ากันไหมทีนี้
Yes
เด้ได้เท่ากันตบมือสิบสี่เท่ากัน
แล้วก็เราจะมาเปิดดูของข้างใน
มันเป็นไข่เซอร์ไพรส์อยากเปิดหรือยังคะ
โอ้เปิดแล้ว
อ้าวใครจะเปิดก่อน
ลิกกี้
เป่ายิงฉุบ one two three
ยังยังยิงเจ้าก็จะเป่ายิงฉุบ มีน่า
อ่า rina เปิดก่อนโอเคสนุกไหม
สนุก
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยลูกเปิดพร้อมกันเลย
น้อง น้อง
อ่าดู
น้อง
อ่าน้องน้องมาหา
น้องงงน้องไม่รู้อะไร
เออ เอาเอาน้องกลัวrina
บอกไข่ อันนี้ก็ไข่อีกอันหนึ่ง
อ่าแต่ตอกจะไม่มีไข่สรุปแล้วไหนดูซิเซอร์ไพรส์ใครได้อะไรบ้าง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ได้อะไรกันบ้างคะ
อืม
รอบนี้ก็เสมอค่ะอาตบมือให้ตัวเอง
แล้วก็เรากินขนมที่เราได้
อ้าวไม่ต้องกินหมดก็ได้มันคือ candy
มามีค่ะหนูจะซะหนูจะเต็มเริ่มจากสติกเกอร์เราจะแปะสติกเกอร์ตรงไข่
อ่าอ่าโอเคแปะได้เลยอ้าวสนุกไหมคลิปนี้
สนุก
วิ่งหาไข่ในบ้านอ้าว
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน See you in the next video. Bye bye.